สวัสดีครับผม ตอนนี้แท็กซี่ ห้าจี ได้บริการพระอาจารย์นะครับ ไปสอนหนังสือวันนี้ออก หลวงพ่อได้ไปสอนหนังสือวัดบางโคนอกมานะครับ ได้คุยกับหลวงพ่อได้ได้เปลี่ยนทัศนะ
ครับ
อ่า หลวงพ่อได้สอน นิทานดีๆ ให้ผมได้ ได้คิดครับผม
โอเคเดี๋ยวพระขออนุญาตแนะนำหน่อย
ทรงสไตล์ผมเชิญครับผมเชิญครับผม
เอ่อ คุณโยมชื่อศุภชัยสะ
ครับผม
สะ
สครบุรีครับผม
อ่า สครบุรี ท่านเรียกว่าเป็นจอมยุ่งใช่ไหมครับชื่อเล่นว่าจอมยุ่ง
ครับผม ครับผมชื่อดิงเนมจอมยุ่งครับผม
ของแถวบางโคลใช่ไหมครับ
บางโคครับผม
เมื่อกี้นี้พระได้ฟังแล้วพระชื่นชมเรื่องนึงคือคุณโยมท่านบอกว่าท่านน่ะนั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่เป็นเหมือนสสมานานหลายปีแล้ว
อืมอืม
สิ่งที่ท่านสื่อสารแล้วน่าสนใจมากคือท่านบอกว่า ท่านน่ะรู้ว่าทุกๆที่หรือว่าในอาชีพที่เป็นอยู่มันมีปัญหาอยู่แล้ว ท่านเลยบอกว่าที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านเป็นน้ำสะอาดที่กำลังชำระล้างบางสิ่ง อ่า อันนี้อยากฟังจากปากท่านดีกว่าให้ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้น่าฟังมากเลย
ก็ ผมก็อยากเป็นน้ำตัวหนึ่งในองค์การแท็กซี่ อยากมาแก้ปัญหาให้
ครับ
บริการประชาชนให้มีแท็กซี่ดีๆจริงๆนั่งก็คือไม่อยากเป็นน้ำเสียๆเหมือนพ่อบ้านเรามันมีเยอะอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็อยากเป็นน้ำตัวหนึ่งเริ่มจากตัวตนที่เราจะทำเนี่ย
อืม ครับ
ประชาเราต้องรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไรเพราะอยากหนึ่ง
อืม
เราต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อนปัญหาที่เราจะทำงานให้มันได้ดีคืออะไร
ครับ
จะตอบโจทย์ลูกค้าให้ให้ประชาชนก็ได้นั่งรถดีๆตอบโจทย์ลูกค้านั่นคือจุดประเด็นผมผมมาแก้ปัญหาให้ประชาชน
อืม อืม
ครับผมอยากกระทำสุดท้ายทำถวายแผ่นดินผมอะครับผม
อืม นี่ชอบคำนี้
คือไทยแลนด์ครับผม
ครับ
จะมีตังออกมาจะได้ตังค์หรือไม่ตังค์ไม่ไม่รู้ครับ
ครับ
แต่ทุกคนขึ้นรถแล้วผม ทุกคนต้องมีรอยยิ้ม
อืมอันนี้คม
นี่ผมเข้าบ้านนอนหลับฝันดีครับผมนั่นคือจุดประเด็น
นี่ชอบคำนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าผมได้รับใช้หลวงพ่อใหม่ครับผม
ได้ <laughs> ได้ครับ อ่าเดี๋ยวพระ
thank you thank you ครับผม
ขออนุญาตสรุปให้ฟังก่อนครับ คือจะบอกว่าสิ่งแรกที่น่าสนใจคือ ท่านขึ้นมาแล้วท่านให้พระได้รับบางสิ่งที่สำคัญมากเรียกว่า กำลังใจหรือความใส่ใจครับ คือในทุกๆอาชีพเนี่ยมันไม่มีต่ำหรือสูง สูงหรือต่ำมันอยู่ที่หัวใจของคน ฉะนั้นคือการที่เราอยู่ในอาชีพใดก็แล้วแต่เราใส่ใจมัน มันก็จะกลายเป็นความรักเหมือนที่คุณโยมท่านเป็นแบบนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ทีนี้เวลาใครที่มีความรักแล้วมีความใส่ใจได้มาก จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆต่อคนอื่นได้เยอะเช่นกัน วันนี้พระต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ได้บุญจากคุณโยมครับที่
เช่นกันครับ ผมก็ได้บุญจากหลวงพ่อครับผมเช่นกันครับผม
ได้เติมกำลังใจความคิดที่ดีมากเลย ขออภัยเชียวถึงวัดแล้วก็เลย
เช่นครับผม ครับผมขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับ
<laughs> ขออนุญาตปิดวิดีโอไปเท่านี้นะครับอนุโมทนาด้วย
ยินดีได้พูดคุยครับผม ครับสาธุสา